ติ่งเนื้อหรือตุ่มนูนๆบริเวณศีรษะแบบเคสนี้คืออะไรมาฟังคำตอบกันค่ะ เคสนี้มีลักษณะเป็นตุ่มๆก้อนๆตั้งแต่เกิดค่ะ และมีแนวโน้มที่ขรุขระและโตขึ้นเรื่อยๆค่ะ เคสนี้ไม่ใช่ติ่งเนื้อไม่ใช่หูด แต่เป็น nevus sebaceous หรือปานไขมันค่ะ สาเหตุมาจากต่อมไขมันส่วนเกินบริเวณผิวหนัง ส่วนใหญ่เกิดขึ้นที่ศีรษะค่ะ โดยตอนเด็กๆอาจจะมีขนาดเล็ก แล้วก็มีขนาดโตขึ้นเรื่อยๆ จากฮอร์โมนที่มีการเปลี่ยนแปลง โดยทั่วไปปานไขมันไม่ใช่โรคร้ายแรง และอาจจะไม่หายได้เอง การรักษามีตั้งแต่การผ่าตัด การจี้ การเลเซอร์ค่ะ เคสนี้ใช้เป็นการเลเซอร์ เวลาเลเซอร์นะคะ หมอจะค่อยๆเลเซอร์ออกทีละชั้น จากนั้นตรวจเช็คว่ารอยโรคได้หายไปแล้วค่ะ หลังจากทำจะมีสะเก็ดประมาณ ห้าถึงเจ็ด วันค่ะ เส้นผมขึ้นได้ปกติค่ะ ส่วนเคสนี้เป็นตุ่มนูนๆบริเวณนิ้ว เคยทายามาแล้วไม่หายค่ะ การรักษาใช้เป็นเลเซอร์ หลังจากเลเซอร์หูดจะหลุดออกได้เลย ใครเคยมีติ่งเนื้อแบบเคสนี้บ้างไหมคะ รักษาวิธีไหนบ้างยังไงลองคอมเมนต์มาแชร์กัน ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะ